ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเร่งรีบ บ่อยครั้งเราหลงลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ในสิ่งเรียบง่ายรอบตัวเรา หนึ่งในนั้นคือช่วงเวลาแสนพิเศษ เมื่อครอบครัวได้มารวมตัวกันรอบโต๊ะอาหาร ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น การได้นั่งล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันโดยไม่มีสิ่งรบกวน กลายเป็นช่วงเวลาอันแสนมีค่าที่หาได้ยากยิ่ง การวางโทรศัพท์มือถือลงและหันมาสบตาพูดคุย และรับฟังกันและกัน เป็นการสร้างสายใยแห่งความเข้าใจที่แข็งแกร่งในครอบครัว ชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของมากมาย หรือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ บางครั้งความสุขที่แท้จริงก็อยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรา การได้ตื่นมาพบกับรอยยิ้มคนที่เรารัก ได้แบ่งปันเรื่องราวและความรู้สึก และได้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความอุ่นในหัวใจ นั่นคือสิ่งล้ำค่าที่เงินทองไม่อาจซื้อได้ ดังนั้นในยามที่ชีวิตดูวุ่นวาย หรือเมื่อเราหลงทางในการไขว่คว้าหาความสำเร็จ ขอให้หวนกลับมานึกถึงความสุขเรียบง่ายณโต๊ะอาหาร ที่ซึ่งความรัก ความเข้าใจ และความผูกพันถักทอกันเป็นผืนผ้าแห่งชีวิตที่อบอุ่นมั่นคง ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมาย ขอเพียงได้ตื่นมากินข้าวกับครอบครัวในยามเช้า นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับความสุขที่แท้จริง จะมีสักกี่คนที่ตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของช่วงเวลาเรียบง่ายเช่นนี้ บางทีถึงเวลาแล้วที่เราจะหันกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต นั่นคือความรักและความผูกพันในครอบครัวที่เริ่มต้นได้ง่าย เพียงแค่การนั่งล้อมวงกินข้าวรับประทานอาหารด้วยกัน